ค่ะกับคู่นี้หมากคิม
ฮะ ผมชอบเสียงในการที่จะเข้าข่าวคู่รักมากเลย
น้องมันมีความแบบ
ได้อารมณ์
ได้อารมณ์ใช่ไหมคะก็เป็นแบบว่าคู่สามีภรรยาป้ายแดงซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยเขาก็ได้มาออกงานคู่กันเป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยนักข่าวก็เลยรีบไปจ่อไมค์สัมภาษณ์เลยว่าหลังแต่งงานเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะ
ครับ
หลังจากเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะงานนี้ก็เป็นงานแรกเลยที่ทั้งสองคนมาพบเจอกันนะคะกับสื่อมวลชนซึ่งก็เป็นงานเปิดตัวคอลเลกชันสุดพิเศษค่ะจากแบรนด์ Waking Bee ของแต้วณฐพรเพราะว่าคอลเลกชันนี้นะคะหมากคิมเนี่ยเขาได้ร่วมออกแบบด้วยและได้ใส่ detail งานแต่งของตัวเองเนี่ยลงไปในเสื้อผ้าด้วยนะคะแหมไหนๆเจอพี่ๆนักข่าวทั้งทีเนี้ยก็จะไม่พลาดที่จะต้องถูกยื่นไมค์สัมภาษณ์สามีภรรยาป้ายแดงให้เล่าบรรยากาศในงานแต่งวันนั้นให้ฟังหน่อยเห็นบอกว่าบนหนักมากขอให้วันงานเนี่ยฝนไม่ตกเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนที่อิตาลีค่ะและก็ไม่น่าเชื่อนะคะวันนั้นทั้งวันฝนไม่ตกเลยแถมฟ้ายังเปิดด้วยคิมบอกด้วยนะคะว่างานแต่งออกมาดีเกินคาดเหมือนอยู่ในฝันจริงๆแล้วพอถามเลยว่าครั้งก่อนเนี่ยหมากเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเมียแล้วก็เลยต้องถามคิมบ้างว่าถูกเรียกแบบนี้เนี่ยชินหรือยังแล้วตอนนี้เนี่ยเราต้องเรียกเขาว่าสามีด้วยหรือเปล่ารวมถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่หลายคนอยากรู้ก็คือเรื่องเบบีที่หลายคนเนี่ยถามว่าทั้งคู่วางแผนยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของหมากคิมกันค่ะ
ก่อนที่จะบินไปคิมก็แบบขอแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยขอทุกอย่างที่แบบ ทุกอย่างที่ทำได้บุญอะไรที่เราแบบทำมาอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้กับงานนี้ใช้กับงานนี้มัน magical มากเลยอะค่ะคือฝนแบบฟ้าเปิดแบบ
สว่าง
สวยเปิดแล้วเขาก็บอกว่าจะ
เปิดตั้งแต่เช้าอ่ะ เปิดแบบใสเลยอ่ะ ไม่มีเมฆไม่มีความ cloudy ไม่มีอะไรเลย คือแบบเปิดไปเลยอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไรเลยใช่ร้องไห้
ร้องไห้หรอ
ใช่แบบเปิดออกมาตอนเช้าคือรีบตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบเปิดดูผ้าม่านแล้วก็ เฮ้ย เปิดแบบเปิดหมดเลยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องไห้เลยร้องไห้ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ใช่จริงจริง นี่ก็เขินแล้วบอกว่าไม่คุ้นสักที ไม่คุ้นไม่คุ้น
ไม่คุ้นอะแบบเพื่อนโทรมาแบบ แซวอะเนาะว่าแบบว่าเออสามีอยู่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอ้ยไม่ชินเลยอะ ก็มีเมื่อวานเพิ่งได้ใช้กับพี่แบร์ค่ะว่าแบบ my husband's on the way
มันรู้สึกยังไง
ก็ตั้งใจให้มันหมั่นไส้อะแหละ ขิงด้วยแหละ อยากให้รีบๆตามมา
ถามเมื่อไหร่จะมีน้อง
อุ้ย
เนี่ยเขาถามเต็มหมดเลย
เอาจริงๆเราสองคนไม่รีบเท่าไหร่ เราขอเที่ยวก่อน
ไม่รีบค่ะอยากจะใช้ชีวิตแต่ว่าเอาจริงๆแต่งงานเหนื่อยมากเลยนะ
แหมขนาดแค่เห็นภาพที่ทุกคนปล่อยมาแล้วนะคะก็ว่าหวานแล้วถ้าได้ดูในคลิปวิดีโอที่จะปล่อยออกมาเนี่ยรับรองว่าจะต้องซาบซึ้งไปกับงานแต่งงานของทั้งคู่แน่นอนค่ะแล้วส่วนอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนรอดูเลยนะคะก็คืองานแต่งงานที่ไทย
ครับ
ที่จะเกิดขึ้นวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้แล้วนะคะเชื่อว่าจะต้องอลังการและซาบซึ้งไม่แพ้ที่อิตาลีแน่นอน
ค่ะ อ
คือเหืมือนในละครเลยอ่ะแบบความอลังการสวยงามโอ้โห
ม ใช่
เนาะ
เจ้าหญิงเจ้าชาย
เทพนิยายมากเลยสวยมากแล้วฟ้าเปิดด้วยเพราะอิตาลีช่วงนี้ฝนตกหนักจริงๆค่ะนี่แบบ
จริง ครับ นี่ไงเนี่ยที่เขาบอกเอะอะกอดเอะอะจูบ
จุ๊บตลอดเวลา
เออ นี่ผลบุญที่ทำมาที่น้องบอกนะคะทำให้ได้บรรยากาศที่สวยงามแบบนี้
อั้นมานาน <laughs>
แต่เป็นลูกครึ่งจริงๆใช่ไหมเป็นลูกครึ่งจริงใช่ไหม
ยินดีด้วย นั่นน่ะสิ มันก็เป็นเรื่องความเชื่อความศรัทธา
เอะอะบนเอะอะบน
ถูก บนต้องมูไว้ก่อนตอนนี้